หิวน้ำอ่ะขอกินน้ำก่อน
ดูวิธีการกินน้ำ
มันอยู่ในป่าเลย
เหมือนหลงป่าเหรอ
อ่า
หลงป่าอยู่ในนี้เหรอ อุ้ยอ๋อ จะทำลายข้าวของไม่ได้นะ เข้าไปได้เหรอ
จักจิ้นใบ
ไหน
จักจิ้น อ่านว่าอะไรอ่ะ
เขาก็อ่านไม่ออก จักจีน จังจีนใบฝอยหรือเปล่า ไหน
เหมือนหินเลยอ่ะ
เขารู้ว่าต้นอะไรต้นเนี้ย
ต้นอะไร
ต้นหินไง นี่ดีกว่าสวยกว่าเยอะเลย
มันมีแมลงด้วยในนี้มีผีเสื้อไหม
ไม่น่ามียังไม่เห็นเลย ว้าว น่าจะแบบ
มีชื่อต้นด้วย
ไหน
ต้นสมพงษ์
มองไม่เห็นเลยอะ อยู่ไหนอะ ตรงยัง อุ้ย
กิ่งไม้ร่วงใส่หัว
ส่งใบไม้ให้เราเหรอ
ใบไม้ไม่เป็นไร
<laughs> หัวแตกนะ อุ้ยกระรอกกระรอก
หลับปอกเลยอ่ะ
กระรอกเห็นไหมนั่นไง
ไหน
เห็นกระรอกไหมในนั้นน่ะเห็นไหม
เห็น เห็น
มีกระรอกด้วย
มีเสียงเจ้านกกระเหว่านี้ด้วย
ดูว่าวเนี่ยนะ ดูสิ น่ารักชะมัด อยากเข้าไปแตะของเขาอุ๊ย
ต้นเฟิร์น
มันมีเฟิร์นหลายพันหรือเปล่า
ใช่เฟิร์นปะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะใช่ละมั้ง เพราะมันอยู่ในแบบ
ตั้งชื่อใหม่หมดอะ อะไรก็เฟิร์นหมดเลย
<laughs> อะไรไม่รู้จักก็คือเฟิร์นเหรอ
อะไรไม่รู้จักคือเฟิร์น
นี่นี่นี่ต้นอะไร เนี่ยเนี่ย
เฟิร์น
เนี่ย เนี่ย ต้องรู้จักแล้วแหละ ต้นเนี้ย
กล้วยไม้
เฮ้ย ภูด่าง
เออใช่ภูด่าง
มั่วฉันอุ้ยนั้นมีดอกด้วย ใช่ไหม เห็นเปล่า เห็นไหม
เห็นเดชสีชมพูเด่นขนาดนั้น
อันนั้นชื่ออะไร
พญากลาง
พญา กลางเหรอ
ต้นปาล์มหรือเปล่า
เขาชื่อพญากลางอะ เฮ้ยนี่ไงผีเสื้อ ตัวผีเสื้อ อ้าว แอบอยู่หลังนี้ แอบอยู่หลังใบนี้
หลอก
ไม่หลอก
ไม่มีหรอก
มี จริง <laughs> แอบอยู่หลังใบนี้นี่ใบนี้ใบนี้
อ่าอ่าอ่า ก็ได้ก็ได้
ทำไมไม่เชื่อ อุ้ยอุ้ย สะดุด
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ตัวนั่นแหละตัวไม่ทันเห็นผีเสื้อจริงๆนะทำไมวันนี้เขามีแต่เขาที่เห็นสัตว์อ่ะ
หล่อนหรือเปล่า
ไม่มีหลอนค่ะ ไม่มีหลอนค่ะคุณนั่นแหละเมากาแฟคุณกินน่ะ โอ้นี่ก็สวย ไหนดูซิ โอ้นี่ก็น่ารัก น่ารัก ดูสิมีดอกดอกด้วย
แต่ไหน
ในคลิปสวย ไม่ได้เขาถ่ายไม่ได้แสงมันจ้ามากไม่ได้ ไม่ได้
ต้นอะไรอีกแล้ว
น่ารัก ก็น่ารักแต่ไม่โดนนะ นี่รู้นี่รู้ ต้นอะไร
ไอ้ที่ใส่ไปในผัดกะเพราอ่ะ
ใน
พริกแกงอ่ะผัดพริกแกงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะใส่ในผัดพริกแกงไม่ใช่
ไม่ใช่ข้าวโพดอ่อน ใบมะกรูด
ไม่ใช่ใบไม่ใช่ใบอันก้านๆอย่างเงี้ย พริกไทย พริกไทยอ่อน
ไม่ใช่อันนี้ใบดอกหน้าหัว
คิดตั้งนานก็ไม่ถูก เขาให้ไปแล้วเหรอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าแล้วนะ
เขาจะปิดแล้ว
อ๋อ นี่ไงปิดจริงด้วย
อุ้ย เราโชคดีมากหันไปทางนี้ดูนี่ก่อนสวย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 เราเดินตรงนี้ได้ปะข้ามไปนู่นเลยนะ
ได้แหละ คงได้แหละ ปิดแล้วเหรอดีนะมาทันอ่ะ
ใช่ ใช่ปิดแล้วปิดแล้วกี่โมงอะสี่โมง4 โมงปิดแล้ว4 โมงปิดแล้วนะ
ปิด4 โมงเหรอ
ปิด4 โมงไป ไปถึง นี่ไง9 โมงถึง4 โมงเราโชคดีมาก
ที่ได้เห็นรอบหนึ่ง
ใช่
ทำไมเรามาสี่ห้ารอบเลยไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยเนาะ
เพราะว่าเราไม่เคยเดินฝั่งนี้เราเดินแต่ฝั่งนู้น
โอ
เราโชคดีมากอ่ะ
้ ที่
อุ้ยเนี่ยตัวฝั่งนี้มันมีอะไรให้ดูเยอะมากเลยนะอย่าบอกนะว่านั้นก็ปิด4 โมง
มีโดมโดมด้วยอ่ะ
ไปดูกันไหมรีบๆไปเผื่อยังไม่ปิด ปิด4 โมงหมดเลย
อาคารพันไม้ทะเลทราย
โอ้
นี่ต้นหนามหนาม
อันนี้เหมือนต้นว่านหางจระเข้เลยอะ
เนี่ยเหรอแต่ไม่น่าใช่
เออ แต่ไม่รู้นะเออ
ว่านหางจระเข้ไม่น่าจะต้นอย่างนี้เนาะ
อ๋อ ข้างในเป็น
อ่ะอันนี้ก็ว่านหางจระเข้เหรอครับ
น่าเห็นไหม
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็น่าจะว่านหางจระเข้ด้วยถ้างั้นนะ
อ๋อ
อันนี้ว่านหางจระเข้กลม
ไม่ใช่ตะบองเพชรเถอะ
เป็นทะเลทราย
อ่า
เสียดายมาไม่ทันเนาะไม่ได้เข้าเลย
เออ เขาปิด4 โมงไง
9 โมงปิด4 โมงทุกวันค่ะ แต่รอบๆนี้ก็จะมีต้นไม้แปลกๆอยู่
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เดินเส้นไหนเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
น่าจะแปลก แปลกตาผมหมดอ่ะผมไม่เห็นรู้จักสักชื่อเลย
อืม
อากา
อากาเว่ ดูต้นกระบองเพชรดิอันนี้ต้นกระบองเพชร
ดูดิ ต้นอย่างใหญ่อ่ะ
เนี่ยอันนี้ต้นจริง
อันสีส้มก็ใหญ่
ไม่ใช่น่าจะหินหรือเปล่า
อ๋อ ปลอมเหรอ
อืม
ข้างในสวยมาก
อย่าง
น่าเดิน
น่าเข้า ตัวลองเอามือจิ้มดิ
ไม่เอาเจ็บ
ตัวลองแล้วเหรอ
เขาห้ามเอามือจับ
เหรอเขาไม่มีป้าย
ไม่รู้หรอ
ต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นน่ะได้ต้นหนึ่ง
ต้นที่มีหนามอะนะ
อืม
เอานิ้วเอามือจับได้
ได้ ทะเลทรายจริงเหมือนแบบ
โอ้ดูตรงนี้ก็ได้
ปลูกแบบมีทรายอะ
ใช่
ยอด เหมือนอยู่ในแบบ
นี่ก็ทรายนี่
ใช่เหมือนอยู่ในอะไรนะ
แต่อย่าเอารองเท้าไปลงโดนนะ
<laughs> ไม่ได้นะ
อย่าไปเล่นนะ
เป็นรอยขาเขาตามจับตัวนะ
ตรง ตรงนี้ก็ไม่ได้นะ
อุ้ยแต่มีคนเล่นนะ
ช้าง
ไหน
นี่นี่นี่ช้างกำลังนอนหลับ
เออก็เหมือนนะ
ได้ไหมช้างได้ไหม
เออ
นี่ไง
ก็ได้
อันนี้งวง
แต่ไม่มีงวงอ่ะ
นี่ไงงวงขดอยู่ ขดมาทางนี้
อ๋อแล้วนี้ก็ขา
อือฮึ
โอเคแต่ช้างผอมไป
ถ้าจะว่ากบก็ได้นะ
มีซี่โครงไม่ได้มีซี่โครงด้วยดูดิ
เออ
อูดอูด
อูฐ อ่ะอ่ะอูฐก็อูฐ
ว่านี่อย่างใหญ่อะ เขาชื่อว่าสอนนารายณ์ใบกว้าง
มีหนามด้วย
กว้างจริงดูดิ
ต้นทะเลทรายมีหนาม
ต้องมีใช่เพราะว่าต้องป้องกันตัวเอง
เยอะเลยเนาะ ป้องกันจากอะไรอ่ะ
อูฐ ไม่งั้นอูฐกินหมด
กันอูฐกินเหรอ
ใช่
แต่อูฐกินต้นไม้หนามได้นะเห็นในสารคดีอ่ะ
อ้าว จริงเหรอ ทำไมนะ
นั่นน่ะดิ
ทำไมอูฐไม่กินดีๆนะ เดินชนถังขยะ
เออ
ฮาเลยบอกเลยอ่ะ
มา มาเลยอ่ะนั่นไงเป็ดเต็มเลย
ตัวเราจะเดินกลับเหรอแต่ต้นไม้ตรงนั้นมันเรียกนะ
ไหน
นี่ไม่มีอะไรนะ
ไป
ถ้าหมอพาชีพ โอ้แต่นี้คือ
อุ้ยหนามเพียบเลย
ดูหนามดิ อันนี้ก็หนาม
อันนี้ไม่มีหนาม
อืม นี่ไม่ได้ นี่หอย หอยเม็ด เขาหิวน้ำอ่ะ ตัวทำไมทำลายตัวทำไม
ไปตัวไปหลบหน่อย
อ๋ออย่าดึงเสื้อเดี๋ยวเสื้อยืด
แล้วก็เอามาขวดเดียวด้วยนะ เรายังหิวอ่ะ
ก็เมื่อกี้ซื้อมาคนละขวดแล้ว แล้วตัวก็แย่งไงตัวสีชมพูไปเลยเขาไปเอาสีฟ้าที่รถ
ให้เฉย
<laughs> มันหมด
ให้เฉย
มันหมดเร็วมาก
โอ้ยคนเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
วัด
ไม่เฮ้ย วัดเหรอ
ชี้ไปไหน
นี่แหละ
วัดอะนะ
เออ วัดเหรอ หลอกอีกแหละหลอกอีกแหละ
วัดเนี่ย ศาลาก็ได้
ปราสาท อันนี้ต้นอะไรอะสวยดีอะอยากถ่ายบ้าง
โบสถ์ ต้นหงอนไก่
แต่ตัวต้องนั่งลงนิดนึง
ก่อน อันนี้ก็เหมือนกุหลาบอีกแล้วอะ
ไม่ใช่ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้มันเหมือนดอกสีขาวตัวปะที่ตัวบอกตัว
อ๋อแต่อันนี้ดอกสี
ชมพู
ชมพู
เฮ้ยทำมันมีคนละชมพูนะอันนี้สีอะไร
อันนี้สีชมพู
และนี่
อันนี้ชมพู
อันนู้น
อันนู้นชมพู ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม
มันชมพูเหมือนกันหมดแหละแต่มันคนละโทน ไหนเป็ดอะ
นั่นไงเป็ด
เราขี่ได้กี่ปีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน จะขี่กี่ปี
ไม่ก็แค่ถาม
10 นาทีก็ขาลากแล้วมั้ง
ไม่เราต้องขี่ให้ครบรอบหรือเปล่า
อาจจะแบบไปตรงไหนก็ได้
ประเด็นคือถ้าออกไปเอ้ยนี่ผีเสื้อเห็นไหม เห็นผีเสื้อไหมวันที่เนี่ย แล้วเราจะเข้าไปในนั้นยังไง
คงจะไม่น่าจะว่ายน้ำข้ามไปจากตรงนี้หรอก
อ๋อได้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 
ไม่ใช่ เอาใหม่นะ ฟังดีๆนะ
<laughs>
เราคงจะไม่ได้ว่ายน้ำข้ามไปจากตรงนี้ เราพูดอะไรเนี่ยยิ่งพูดยิ่งงงสับสนไปหมดแล้ว
อ๋อ มั่วไปหมด
เฮ้ย พูดไปเรื่อยไปเปื่อยจริงเลย
ดูต้นไม้ดิ
อันนี้ต้นไม้หลายสี อันนี้เริ่มเหี่ยวแหละ
เฮ้ยไม่มีนี่ด้วยตัวไม่มีนี่ด้วย
ไหน เจอตัวอะไรอีกแล้ว ทำไมเจอเราต้องดูด้วยอ่ะ
เอ้า ก็เขาให้เดินมาดูก็ต้องดูไหมอะ เจอมันก็ต้องดูดิถ้าเจอแล้วแบบ ไม่ดูจะมาทำไม ทำไมต้องทำให้บทเหนื่อยไหม เหนื่อยเด้ ว่า ว่า
ทำไมหน้าเดินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งคอนเสิร์ตไม่ได้ดูแล้ว
เขาดาวที่นี่แทน นี่ไง เขาจอดรถกันตรงนี้ เราอะไปจอดรถผิดฝั่งคนก็เลยดูน้อย
อ๋อ เราเข้าคนละทางเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราเดินแบบ
นี่เราจะทะลุ
อีกฝั่งอีกแล้วเหรอ
อีกฝั่งแล้วเหรอ
ลำละ60 บาท ลำละก่อน120คืนเรือตรงเวลานำบัตรมารับประกันคืน60 บาท
แค่40นาทีก็ปั่นขาลากแล้วแหละ
จริงเหรอ กรุณารับบัตรเช่าและตรวจสอบเวลาทุกครั้งก่อนลงเรือหากท่านขึ้นเรือเกินเวลาเช่าท่านจะไม่ได้รับงานประกันคืนทุกคนต้องห้ามเลยเวลาแต่ถ้าอยากปั่นนานๆก็ได้เขาจะขึ้นได้ปะน้ำหนักเกินปะ
มีเขียนด้วยรับน้ำหนักได้ไม่เกิน200กิโล 3คนนั่นแหละ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
นั่นเดี๋ยวป้าเขียนให้ในนั้น
อ๋อ
ป้า
ปั่นขาลาก
ไหน
แค่
โอ้5 โมงเลยเหรอ อันนี้ไซส์ L S ต่อไซส์อะไรอ่ะ
เนี่ยแค่ เดี๋ยวว่าแต่40 นาทีเลยกว่าจะใส่เสื้อเสร็จอ่ะ
ตัว
ปาไป10 นาที
แขนอยู่ไหนตัวแขนอยู่ไหน
มา ถือให้มา ครับ ลงแบบบุ๊บ
ตัวตรงนี้ สวยมาก กล้องอยู่ไหนเนี่ยกล้อง หลบไปอย่าลืมเกะกะไอ้น้อง
เอา
อุ้ยอย่างเจมดู
อืมไหน
ดีใจชะมัด
เดี๋ยวค่อยดูก็ได้
ดีใจมาก ตัวบัตรมาเดี๋ยวทำบัตร
เอา
ขยำเป็นกล้องที่หมาเลย
ขยับอีกแล้ว
เดี๋ยวก็
เห็นกระดาษไม่ได้เลย
ได้เสียตังค์ อีกครับ
ก็ปั่นให้ครบเวลาไง กี่นาทีนะ
เอาให้ตายกันไปข้างเลยหรือไง <laughs> ลงไปก่อนเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ากลัวจังนะแล้วไงต่อ
เขาไม่สอนเลยอ่ะ
เออไปอย่างนี้
เขาไม่สอนเราด้วย ให้เราไปหาทางเอาข้างหน้าเหรอ
แล้วเราจะเลี้ยวกลับยังไงหรอ
แต่แป๊บนึงก่อน
ฮะ
จำได้ไหม เรือลำเนี้ยที่ลุงวิทย์น้ำ
ลุงวิทย์นะ อย่ามาทำ
แล้วยังไง
อย่างนี้
ทำไมเขาวิทย์น้ำจากเรือลำนี้เมื่อกี้ จำได้เฮ้ยเลี้ยวไงอ่ะ นี่เหรอ
โอ้ฉลาดมาก ไอ้หนู
ไม่รู้ว่าคิดว่าคันเกียร์
จริงปะเนี่ย ไหนลองหันดิหันทางนี้ดิ
ทางนี้อ่ะ
เออ
เฮ้ยได้ผลได้ผลเออใช่ใช่
โอเคเราจะไปไหนอ่ะ
พวงมาลัย เออ
<laughs>
แค่คิดว่าจะมาปั่นอย่างเดียวอ่ะ แค่เนี้ยคือประสบความสำเร็จในชีวิตแหละไม่ได้คิดเลยว่าจะไปไหนอ่ะแค่แบบลงมา ปั่นปั่นเหมือนจักรยานเนี่ยคือพอ
แล้วถ้าสมมติว่าเราปั่นไปแล้วเราต้องปั่นกลับไม่ได้อะทำยังไงอะ เราต้องดูเวลาด้วยนะ
คงได้ละมั้ง
ตัวหันทางนี้ดิ
เนี่ยเหรอ
เขาอยากไปให้สุดตรงนั้นนะปั่นเร็วๆ
40หรือ20นะ
สี่
โอ้โห บอกเลยว่า
เพราะว่าในเนี้ยเอาดูทำน่าเกลียดมากเลย เนี่ยดู ตั้งแต่4:20ถึง5 โมงอ่ะ
อ้าย แล้วก็ปั่นออกทะเลมาไกลแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
นู่นมาจากตรงนู้
อ่า
น